ชาวเน็ตตกใจคอมเมนต์สนั่นหลังแพรรี่ไพรวัลย์โพสต์ภาพออกจากห้องผ่าตัดต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาชาวเน็ตตกใจแห่คอมเมนต์สนั่นหลังแพรรี่ไพรวัลย์นั้นได้โพสต์ภาพออกจากห้องผ่าตัดหลังปลูกผมเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างตกอกตกใจและต่างเสียดายเมื่อจู่ๆแพรรี่ไพรวัลย์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังในโลกออนไลน์ได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศอำลาวงการบันเทิงโดยเธอนั้นได้โพสต์ว่าหลังปลายปีนี้คงไม่ได้เห็นในบทบาทฐานะของนักแสดงและพิธีกรตามรายการต่างๆแล้วต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาชาวเน็ตตกใจแห่คอมเมนต์สนั่นหลังแพรรี่ไพรวัลย์นั้นได้โพสต์ภาพออกจากห้องผ่าตัดหลังปลูกผมโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเริ่มปลูกผมตั้งแต่เที่ยงวันได้ออกจากห้องผ่าตัดตอนตีหนึ่งอาจารย์หมอบอกว่าเป็นเคสที่ยากมากแต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะหมอสู้ชีวิตคนไข้ก็สู้ชีวิตฮ่าฮ่าฮ่าใช้กราฟผมไปทั้งหมดเกือบ หกพัน กราฟช่วงนี้งดติดต่อและรับสายโทรศัพท์ชั่วคราวนะคะปลูกผมต้องด็อกเตอร์ออนเมดิคอลแฮร์คลินิกเท่านั้นและโพสต์อีกครั้งว่าเอาจริงๆคือตรงผมด้านหลังที่ย้ายไปปลูกด้านหน้าไม่เจ็บเท่าไหร่แทบไม่รู้สึกเลยจะมีระบมมากหน่อยก็ตรงคางเพราะเราต้องใช้ส่วนของเขาไปปลูกด้วยท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่นตกใจเบยนึกว่าถูกใครทำร้ายมาขอให้หายไวๆนะคะรอดูผลอยากปลูกบ้างเจ็บไหมงับเป็นต้น